คลิปนี้จะพูดถึงวิธีที่จะเอาชนะความกลัวที่เราไม่รู้จัก ที่เรายังไม่ได้สัมผัสมาก่อนนะคะ มี 7 ทางเอาชนะความกลัวที่ไม่รู้จัก และมันจะทำให้มีชีวิตที่ดีมากขึ้น ถ้าเราชนะมันได้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ชีวิตดีกำหนดได้ Amarin สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น คลิปนี้จะพูดถึง 7 ทางเอาชนะความกลัวที่ไม่รู้จัก และมีชีวิตที่ดีมากขึ้นค่ะ วิธีที่จะเอาชนะความกลัวที่ไม่รู้จัก การเอาชนะความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้นะคะ ก็คือการเดินทางส่วนตัวที่ไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ หากคุณใช้ชีวิตที่ถูกควบคุมโดยการกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ และต้องการหลุดพ้นจากปัญหาจากความกลัวเหล่านั้นนะคะ มีอยู่ 7 กลยุทธ์ที่จะช่วยคุณในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่ให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และคุณจะไม่ถูกควบคุมโดยความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักอีกต่อไปค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ มีกลยุทธ์อะไรบ้างนะคะ ข้อแรกก็คือ เข้าใจความกลัวของคุณ ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เนี่ย พวกเรากลัวความคิดใหม่ ไอเดียใหม่ พวกเราเต็มไปด้วยอคติ ไม่ได้อิงจากสิ่งใดในความเป็นจริงนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าสมมุติหากมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยจะปฏิเสธทันที ฉันปฏิเสธไว้ก่อนละ เพราะมันทำให้ฉันกลัว สิ่งที่พวกเราทำอยู่ก็คืออยู่กับความคุ้นเคย มนุษย์เราเนี่ยมักจะชอบความสะดวกสบายและปลอดภัยอยู่แล้ว ตามสัญชาตญาณนะคะ พอมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ก็จะมีความระแวงระวังตัวกันไปหมดนะคะ เป็นปกติของมนุษย์ค่ะ ความกลัวเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคุณนะคะ ความกลัวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของมนุษย์นะคะ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะรู้สึกกลัวเมื่อคุณก้าวออกไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จักนะคะ สมองของเราเนี่ยเดินสายเพื่อชอบผลด้านลบต่อผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน สมองของเราเนี่ยไม่ชอบให้เราก้าวออกไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จักค่ะ หรืออยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ความกลัวที่เรารู้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงนะคะ ความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้เนี่ย ต่อสิ่งแปลกปลอมของเราเนี่ย เป็นเพียงกองความเชื่อที่จำกัดตัวเองทั้งกองเลย โดยอิงจากสิ่งที่เราคิดว่าอาจเกิดขึ้นและไม่ใช่สิ่งที่เป็นความเป็นจริงของเรานะคะ ข้อ2ก็คือค้นหาสาเหตุของความกลัวของคุณ ความกลัวต่อสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของเรา และเป็นส่วนสำคัญของการอยู่รอดของเรานะคะมีความกลัวที่จะปกป้องคุณและเพิ่มความรู้สึกของคุณต่อสถานการณ์ที่คุกคามอันนี้เป็นความกลัวที่ดีนะคะจากนั้นเนี่ยมีความกลัวที่ทำให้คุณหยุดชะงักและหยุดคุณไม่ให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะคะนี่คือความกลัวที่คุณต้องเข้าใจว่าทำไมมันถึงมีอยู่ในตัวคุณ ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยประกอบด้วยความคิดและความเชื่อมากมายที่เป็นผลมาจากประสบการณ์ด้านลบ หากคุณล้มเหลวในการทำธุรกิจหรือรู้สึกว่าคุณล้มเหลวในชีวิตเนี่ยและไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองมีความเชื่อมั่นในตนเองต่ำ ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ก็จะเพิ่มขึ้นและต้องการปกป้องคุณนะคะเมื่อคุณต้องเผชิญกับโอกาสที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของคุณหรือเขตความสะดวกสบายนะคะ ให้ใช้เวลาวิเคราะห์สาเหตุของความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เมื่อคุณได้ระบุสาเหตุของความกลัวแล้วจากนั้นจึงระดมความคิดหาวิธีลดความเสี่ยงและวิธีที่คุณสามารถรับมือกับอุปสรรคที่อาจเผชิญได้นะคะจากนั้นก็ไปดูกลยุทธ์ที่3กันเลย ข้อ3ก็คือ ถามความกลัวของคุณ เราทุกคนเนี่ยรู้ว่าความกลัวของเราเนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการรับรู้ของเราถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอนาคตยังไม่เกิดขึ้นและนี่คือสิ่งที่คุณนำความกลัวของคุณเนี่ยไปเหมือนไปขึ้นศาลน่ะ และตั้งคำถามกับพวกมันนะคะยกตัวอย่างเช่น ถามตัวเอง3คำถามต่อไปนี้นะคะ แรกมีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ของฉัน คำถามที่2 3ตัวอย่างที่ฉันรับมือกับความไม่แน่นอนได้สำเร็จมีอะไรบ้าง นะคะ3มีหลักฐานอะไรที่ยืนยันว่าฉันจะล้มเหลวและความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่นะคะถามไปเลยค่ะถามไปเลยเชื่อเถอะคุณมีคำถามอีกมากมายนะแต่จงจำไว้เสมอว่าความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะดังนั้นถามมันซะแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเถอะค่ะก็คือ move on นะคะต่อไป ข้อ4กลยุทธ์ที่4ยอมรับความล้มเหลวเป็นตัวเลือกนะคะ ผู้ไม่กลัวความล้มเหลวเนี่ยจะประสบความสำเร็จอันนี้จริงนะ สาเหตุเบื้องหลังของความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้นั้นเนี่ยมาจากความกลัวที่จะล้มเหลว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรากำลังจะเริ่มต้นในการเดินทางครั้งใหม่หรือกำลังจะทำอะไรใหม่ๆก็ตามเนี่ย ซึ่งจะพาเราออกจากเขตความสะดวกสบายของเรา หรือที่เรียกว่า comfort zone นะคะ หากคุณเข้าใจความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต และได้มองว่าพิจารณาว่าถึงความเสี่ยงที่เป็นจริงเนี่ยเกี่ยวกับการก้าวออกจาก comfort zone เขตความสะดวกสบายนะของคุณแล้ว คุณเพียงแค่ต้องยอมรับว่าความล้มเหลวนั้นเนี่ยอาจเป็นทางเลือกหนึ่ง คือเป็น option ของเรานะคะ หากคุณไม่สามารถยอมรับได้ว่าความเป็นไปได้ของความล้มเหลวเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่ง ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยจะโน้มน้าวให้คุณอยู่ใน comfort zone ก็คือเขตความสะดวกสบายของคุณเนี่ย จำไว้ว่าความกลัวของคุณต่อสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยมันไม่ได้มีตัวตนนะคะ ชอบที่คุณจะไม่ทำอะไรเลย และใช้ชีวิตด้วยความเสียดายมากกว่าที่จะก้าวออกมานะคะ และอาจจะล้มเหลว ไม่ยอมลองผิดลองถูกนะคะ หากเราทิ้งแนวความคิดเรื่องความล้มเหลวเนี่ยนึกอยู่เสมอว่า จะล้มเหลวและใช้ความพ่ายแพ้ความผิดพลาดเนี่ยเป็นประสบการณ์ในบทเรียนของเราเนี่ย ผลลัพธ์ในเชิงบวกเนี่ยย่อมจะเกิดตามมาเสมอนะ เรียกว่าผิดเป็นครูนะ คือมันสอนเราได้เยอะนะคะ กลยุทธ์ที่5ก็คือขี่คลื่นแห่งความกลัว ก็คือมันคือความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่ไม่รู้จัก คือสิ่งที่เป็น และที่น่าตกใจก็คือสิ่งที่ส่งให้ทุกคนรีบวิ่งไล่ตามความฝัน ภาพลวงตา สงคราม สันติภาพความรัก ความเกลียดชังทั้งหมดน่ะที่ว่ามาเนี่ย ก็คือพวกภาพลวงตาทั้งหมดนะคะ ทุกสิ่งที่เราพยายามในชีวิตเนี่ยที่พาเราออกจาก comfort zone ก็คือเขตความสะดวกสบายเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความรู้สึกไม่สะดวกสบายอยู่แล้วนะคะ การหยุดชะงักและความรู้สึกไม่แน่นอนมากมายเนี่ยเกิดขึ้น สิ่งนี้รับประกันได้เลยนะ และคุณเนี่ยจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อคุณยอมรับว่า เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยความรู้สึกไม่สบายเนี่ยจะหายไป จากนั้นการขี่คลื่นแห่งความกลัวเนี่ยนั้นจะง่ายมากขึ้นนะคะ การพูดคุยกับใครสักคนเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นเทคนิคที่ดีวิธีหนึ่งในการจัดการ กับความกลัวของคุณนะคะ นอกจากนี้ การออกกำลังกายและการทำสมาธิเนี่ยยังช่วยให้ความคิดของคุณเนี่ยไตร่ตรองมากขึ้น และทำให้จิตใจของคุณเนี่ยจดจ่ออยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ กลยุทธ์ที่6ค่ะ ก็คือโอบรับการเปลี่ยนแปลง สิ่งหนึ่งที่คงที่ในชีวิตของเราก็คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ เราอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และบางครั้งเนี่ยก่อกวนการเปลี่ยนแปลง ยิ่งเราต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งอยู่ในชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้น จงยอมรับมันนะคะ ว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้ ยอมรับด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะ ไม่ต้องกลัวคุณ ยิ่งคุณเปิดรับแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความยืดหยุ่นและกล้าหาญมากขึ้นเท่านั้นนะคะ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะทำให้คุณอยู่ในที่ที่รู้สึกไม่สบายใจนะ และนั่นคือสิ่งที่คุณกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก ความกลัวจะทำให้หยุดคุณชะงัก เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ย เพราะมันเป็นสิ่งที่รู้ดีที่สุดและสามารถควบคุมคุณได้นะคะ การก้าวออกไปเลยเนี่ยและยอมรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะทำให้คุณเข้าสู่โลกแห่งโอกาสและการเติบโต การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะกลายเป็นความจริงของชีวิตที่คุณจะยอมรับและจัดการได้เองนะคะ จัดการได้สำเร็จค่ะ มาดูกลยุทธ์สุดท้ายของเรานะคะ ก็คือกลยุทธ์ที่ 7 ก็คือฝึกสติ กุญแจสู่การสงบสติอารมณ์ การทำจิตใจให้สงบเนี่ยไม่ใช่การขจัดความคิด แต่เป็นการทำให้เราสงบลง ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยไม่รู้เกิดขึ้นจากความคิดเนี่ยและความเชื่อที่จำกัดตัวเอง ซึ่งมันอยู่ในใจของคุณเนี่ยสำหรับพวกเราบางคนนะคะ ความคิดและความเชื่อเหล่านี้มันอยู่ในใจเรามานานหลายปีแล้วนะคะ และมีอิทธิพลอย่างมากต่อวิถีชีวิตของเรา อันที่จริงเนี่ยความกลัวของเราเนี่ยทำให้จิตใจของเรามัวอยู่ยุ่งอยู่กับการพูดกับตัวเองเนี่ยและความคิดที่หมุนวนตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยทุกวันเนี่ยไม่เว้นวันหยุดเนี่ย ความคิด และความเชื่อเหล่านี้จะไม่หายไปในชั่วข้ามคืน ต้องใช้ความมุ่งมั่นและการทำงานเพื่อฝึกความคิดใหม่จากคุณ เพื่อให้คุณมีความสงบสุขและจัดการเสียงของความคิดในใจได้สำเร็จนะคะ พวกเราบางคนเนี่ย ชอบการทำสมาธินะเป็นเครื่องมือนะ และบางคนเนี่ยชอบที่จะเดินตามกลยุทธ์ที่เขาเลือกอะ ก็ตรวจสอบให้แน่ใจนะว่าบริบทของการฝึกนั้นเนี่ยต้องมีสติเป็นที่ตั้งต้องสงบนะคะ ในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตเนี่ยคุณต้องติดต่อกับจิตวิญญาณของคุณ คือในการทำเช่นนี้คุณต้อง ประสบกับความสันโดษสงบ ซึ่งคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือ เพราะเขาจะกลัวนะ เพราะในความเงียบเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงความจริงของคุณนะคะและรู้วิธีแก้ปัญหาค่ะ ในการใช้ชีวิตตามความฝันและยอมรับชีวิตตัวเองเนี่ยคุณต้องกล้าหาญและเต็มใจที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จักนะคะออกจาก comfort zone ของตัวเอง ไม่มีทางอื่นแล้วนะในการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพเนี่ย การฟังความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยจะส่งผลให้ชีวิตของคุณอยู่อย่างไม่สุขสบายและไม่พอใจกับชีวิตตัวเอง กลยุทธ์ 7 ประการเนี่ยเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถใช้ช่วยให้คุณเองเอาชนะความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก และกลายเป็นคนกล้าหาญที่คุณควรจะเป็นนะคะ ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โอบรับการเปลี่ยนแปลง ขี่คลื่นแห่งความกลัว และสัมผัสชีวิตอย่างเต็มที่ คุณจะไม่เสียใจค่ะ นี่คือสัญญาค่ะ การแทนที่ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ด้วยความอยากรู้เนี่ยทำให้เราเปิดรับความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราสามารถปล่อยให้ความกลัวครอบงำชีวิตเราหรือเราอาจกลายเป็นเด็กเนี่ย ด้วยการที่เป็นเด็กเนี่ยความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันจะผลักดันขอบเขตของเราเนี่ยให้กระโจนออกจาก comfort zone เขตความสะดวกสบายของเราเนี่ยและยอมรับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้านะคะ หากคุณเอาวิธีการไปปรับใช้และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ มีความยืดหยุ่นและแข็งแกร่งทั้งในด้านจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณนะคะ นี่ค่ะก็เป็นเรื่อง ที่ขจัดความกลัว ขอบคุณมากมากนะคะเลย ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิป เพราะพยายามทำคลิปมากนะคะ ถ้ามีเวลามากพอหรือวันหยุดจากโรงพยาบาลก็จะมาทำคลิปดีมีประโยชน์ ให้รับชมกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe กด ติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง สมหวังทุกสิ่ง มีชีวิตดีกำหนดได้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ